สวัสดีครับผมสวัสดีอัปเดตพิณเสร็จใหม่นะครับ อันนี้ก็แนะนำนะครับงานตามสั่งนะครับลูกค้าจะได้ไฟฟ้านะครับ นะครับ นะครับ เป็นพิณไฟฟ้านะครับ สามแท็กนะครับสวยมากนะครับ ที่ออกดำแดงนะครับนี่นะครับไม้ท่อนเดียวนะครับไฟฟ้าจะมีน้ำหนักหน่อย นะครับ นะครับ หัวพญานาคสีขาวนะครับ ไฟฟ้าสามแท็กนะครับ ก็เตรียมจะส่งให้ลูกค้านะครับพร้อมของแถมนะครับ นะครับ พิณไฟฟ้าสามแท็กนะครับสวยมากนะครับมีคู่มือนะครับ สายพิณสำรองชุดหนึ่งนะครับสาย แจ็คอ่า นี่สายสะพายนะครับสายสะพาย สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ไฟฟ้านะครับพิณมาตรฐานนะครับสินค้าจากร้านเรารับประกันอยู่แล้วนะครับออกงานได้เลยนะครับไปซ้อมเล่นอยู่บ้านก็โอเคครับ สามแท็กไฟฟ้าพิณบ้านท่าเรือ ขอบคุณครับ